ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดหัวหินค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราได้ไปดูรีวิว
จังหวัด ต่อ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 
5 4 3 2 action ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อำเภอหัวหินนะคะ จังหวัดเพชรบุรี ใช่ไหมคะประจวบคีรีขันธ์ แม่หากันตั้งแต่ต้นคลิปเลย
เปล่ามึงลืม
มันเป็นสถานที่ดังแห่งหนึ่งนะคะ ในรีวิวที่แฟนเพื่อนเรานะคะ ที่ตอนนี้ถือกล้องถ่ายอยู่นะคะ ไม่ระบุชื่อว่าเป็นใครนะคะ แต่ว่าเป็น คนรู้จักในวงการเป็นอย่างดีนะคะ เป็นผู้หญิงผิวสีน้ำผึ้ง
พอ
พูดถึงดีกว่านะคะ
นี่ขนาดมึงไม่พูด
สีคล้ายๆแบบนี้นะคะ อันนี้เรียกว่ากาแฟนะคะ บอกเลยว่าแต่ละอย่างนะคะที่ชิมมาเดี๋ยวจะชิมแล้วคอมเมนต์นะคะ แก้วไหนมาอันแรกคะ
แก้วมึงอะ recommend อันนี้ก่อน
Recommend อันนี้เป็น recommend ของร้านนะคะ เขาเรียกว่าตอนที่เขามาเสิร์ฟเขาเรียกว่าฮูลาฮูลาแต่ตอนเราสั่งไปเราสั่งว่า กาแฟกะทิ กาแฟมะพร้าวนึกออกปะแล้วกาแฟกับมะพร้าวเอามาใส่ด้วยกันรสชาติจะเป็นยังไงนั้นดูค่ะ
ดูก้นแก้วด้วย
อ๋อให้ดูก้นแก้วก่อนนะคะ
ยังไม่ละลาย
ปักเลยค่ะ ต้องคนใช่ไหม
คายไหม
ขอลอง
รสชาติเป็นไงคะ
โอ้ยอร่อยจนกลืนไม่ลงทีเดียวค่ะ
คือรสชาติเหมือนกาแฟบูดใช่ไหมคะ
มันบูดค่ะ เราพักแก้วนี้ไปก่อนนะคะ
ค่ะ
อร่อยกลืนไม่ลงค่ะ ไม่ใช่ลืมไม่ลงนะคะ
แก้วถัดไปค่ะ
แก้วถัดไปอันนี้
ของซีเอง
ของดิฉันเองค่ะ ถือได้ว่าถ้ามาขนาดนี้แล้วว่าไปไกลแล้วนะคะ คาราเมลแมคคิอาโต้เป็นเมนูโปรดของดิฉันนะ
ค่ะ
ได้กลิ่นคาราเมลไหมครับ
ถามตั้งแต่แรกแล้วคาราเมลอยู่ไหน
ขอแนะนำในเรื่องของอันนี้หน่อยได้ไหมคะ
ไซรัป
ค่ะ
อันนี้นะคะที่นี่ไม่เรียกไซรัป
ไปสั่งเขาว่าไซรัปเขาถามกลับมาว่า
ไซรัปคืออะไร หรือว่าเราอาจจะ accent ไม่ดี อาจจะเรียกว่า syrup
Yeah.
Yes syrup no syrup แต่พอ syrup ก็ไม่เข้าใจ แล้วทำยังไง
ขอเปลี่ยนเป็น
เปลี่ยนน้ำตาลเอาน้ำตาลผงมาให้น้ำตาลทราย แต่สิ่งที่เราต้องการคือ
น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อม เราต้องพูดภาษาไทยให้เขาฟังว่าน้ำเชื่อมค่ะ ตอนแรกถ้วยค่ะ ถ้วยน้ำเชื่อมค่ะ ถ้วยน้ำเชื่อมค่ะ มาแค่นี้นะคะ แต่แต่ละแก้ว ตอนนี้นั่งกันอยู่8คน ไม่หวานสักแก้ว ไม่หวานสักแก้ว ได้มาแค่นี้8แก้ว นึกออกปะ ไม่พอ ขอนี่ไม่ได้ประชดมา1ช็อต ถ้าเป็นเตกีล่าเมานะคะ แต่อันนี้เป็นน้ำเชื่อม
ที่
แล้วฮะแล้วจะชิมให้ดูนะคะ คือตอนแรกจิบคิดว่าเอ๊ะหวานจะเบาหวานขึ้นตาหรือเปล่า
ซ่อม
ไม่ค่ะ
แดงค่ะ
อร่อยกว่ากาแฟอีกนะคะ
เอาแก้วต่อไปค่ะแก้วต่อไป
แกโอ้ยอันเนี้ย เปิดให้ดูค่ะ This is Americano Americano เป็นกาแฟที่เข้มข้นค่ะ เป็นกาแฟที่ไม่ผสมอะไรเลย เป็นกาแฟสดๆที่กดมานะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็ง ซึ่งมันจะมีรสชาติที่ขึ้นคอ ขมคอ แต่คอกาแฟจริงๆที่ชอบกิน อเมริกาโน่จะชอบ ลูกนัดชอบนะคะ
ค่ะ
ดิฉันชิม
นี่เจะของนะคะ
แต่ดิฉันชิม เมื่อกี้หวานไซรัปติดปากอยู่นะคะ ถ้าไม่หวานไซรัปติดปากกินไม่ได้นะคะ
เป็นไงคะสี
เขียวอ่ะ
ขออนุญาตหยาบคายสักครู่ แม่
อเมริกาโน่เป็นไงคะ
<coughs> ขมคอ เรียกได้ว่าขมคอ ของใครคะ ของใครคะ
ของกูค่ะ
สมูทตี้ค่ะ
เป็นประเด็นตั้งแต่สั่งอ่ะ
อันนี้นะคะ
เมนูพิเศษของร้านเนี่ย แล้วตอนสั่งด้วย
Signature
อย่า
accent ของคนสั่งนะคะ คือคุณปอนะคะ
ค่ะ
คุณปอสั่งว่าอะไรคะ
Strawberry smoothie
Strawberry smoothie นะคะ
ค่ะ
อันนี้คือสีมานมเย็นหรือเปล่าไม่ใช่
ค่ะ
ไม่ใช่นมเย็น
ตอนสั่งถามกูว่า
สตรอเบอรี่สมูทตี้ร้อนหรือเย็นคะ
สตรอเบอรี่สมูทตี้ร้อนหรือเย็นคะ ประเทศไทยนะคะ มีสตรอเบอรี่สมูทตี้ที่เป็นร้อนค่ะที่ร้านนี้นะคะ
สั่งที่นี่ได้นะคะ
อยากลองชิมมาดูค่ะนะคะสตรอเบอรี่สมูทตี้ร้อนนะคะ ไม่รู้มันจะเป็นยังไงเหมือนกันนะคะ น้ำแข็งอุ่นๆหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่อันนี้เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ เห็นกากสตรอเบอรี่ไหมคะ
กาก
กากสตรอเบอรี่นะคะ จริงๆสีต้องเข้มข้นกว่านี้นะคะ ไม่รู้ว่าอันนี้สตรอเบอรี่จังหวัดอะไร ถ้าแนะนำนะคะให้ import นะคะมาจากเชียงรายน่าจะดีกว่า เพราะว่าสตรอเบอรี่สีจะเข้มข้นกว่านี้นะคะ หรือว่าใส่แค่ประมาณเศษ1/4ของลูกหรือเปล่านะคะ
ชิมค่ะ
ชิมค่ะ โอ้โห นี่มันน้ำสตรอเบอรี่ขวดชัดๆ เอาคืนไป
มีอะไรอีกไหมคะ
นู่นค่ะเอามาเลยค่ะ
อันนี้ค่ะ นี่ก่อนค่ะนี่ก่อนโกโก้ร้อน
เออ อันนี้ต่อ
เดี๋ยวต่อด้วยลาเต้
อันนี้มอค
อันนี้คือโกโก้ร้อนนะคะ โกโก้ร้อนนี่คือปัญหาที่ต้องขอไซรัปนะคะ เพราะว่า มันมีแต่กลิ่น
หรือเปล่าดมก่อนที่สี
มันมีแต่กลิ่นนะคะ เดี๋ยวจะดม
นี่ใส่หลับไปแล้ว
นี่ใส่สลับแล้วเหรอ
แทบหมดด้วย
เกือบหมดช็อตค่ะ และกินเหลือขนาดนี้ กินไปกี่อึกดีกว่า เจ้าตัวจะชิมใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใส่สลับแล้วด้วย
ใส่แล้วค่ะ
เดี๋ยวขอเลอแป๊บหนึ่ง
เตรียมจานอ้วกค่ะแป๊บนึงค่ะ
สีชิมทุกอย่าง
ไง
เป็นไงคะสี
โอ้โห ไปซื้อไมโลเซเว่นกินดีกว่าป่ะ
คือมันรสชาติเป็นไงคะ
มันเป็นโกโก้น้ำก่อยอะค่ะ
โกโก้น้ำก่อยมีอีก
นึกออกปะ
มะนาวโซดาค่ะ
มะนาวโซดาก็ต้องชิม
ชิมค่ะ
ล้างปากนิดนึงล้างปากนิดนึง
วันนี้ขับรถถึงกรุงเทพนะแวะทุกปั๊ม ไปตลอดทางยาวไป โอเคถือว่าล้างปาก
มันคืออะไรคะ
อันนี้คืออะไรเนี่ยโซดาเฉยเหรอ
นั่นไงมันคือมะนาวโซดา
เอ้าเหรอไหนคือความเปรี้ยวอ่ะ
ไม่มีค่ะ
พี่ขอมะนาวเพิ่มหน่อยไม่เปรี้ยวอะค่ะนึกออกปะ ลาเต้ค่ะมาค่ะ
มอคค่ามอคค่า
มอคค่า
มอคค่าหวานน้อย
มอคค่า
ลาเต้
เอาถ้าลาเต้นะคะลาเต้จะมีกลิ่นนมและหวานนะคะตอนแรกที่ยังไม่คนนะคะนมอยู่เท่านี้และจริงๆแล้วควรจะต้องมีฟองนมอยู่ด้านบนแต่ที่ร้านนี้นะคะมีฟองนมอยู่ด้านล่าง ว่ามันเป็นความพิเศษ
กูไม่เข้าใจไปอยู่ข้างล่างได้ไง
มันเป็น signature ทุกอย่างเป็น signature
ฟองอยู่
ฟองฟัดอยู่ข้างล่างไม่น่าคนน่าจะถ่ายตั้งแต่แรกนะคะน่าจะชิมตั้งแต่แรก อันนี้
ไม่หรือว่าที่เรากินผิดมาตลอด
ผิดมาตลอดจริงๆที่นี่เขากินกันแบบนี้ไง
ใช่ใช่ ผิดนะ ผิดนะ
โอ้โหมันไม่ต่างกับอเมริกาโน่เลยอะ นมไปไหนเนี่ย คุณพระคุณเจ้า
คุณพระคุณเจ้า
เป็นไงคะ
ปิดรายการนิดนึงค่ะ
เป็นไงคะร้านนี้ ให้กี่ดาวคะ
โอ้โหยังมีดาวต้องให้ ถ้าให้มอบดาวนะคะ ขอมอบเป็นกะโหลกดีกว่า เอาไปเลย5กะโหลก
เต็มค่ะ
ให้เต็มเลยค่ะอ่ะดอกไม้จากใจให้คุณค่ะ